ชายเอ๋ยเที่ยวบ่เบิดดอกเด้อป่าขึ้นชื่อว่ากาฬสินธุ์ทั้งเขื่อนดินลำปาวหมู่ไดโนเสาร์นั้น ทั้งผู้สิงห์ผู้ขาวผู้ปอธาตุยาคูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอกคู่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอกคู่บ้านสถิตแน่นแม่นคู่เมืองอายเอ๋ย อายเอ๋ย ชายเอ๋ยคันว่าสาวผู้ไทยนี้สาวผู้ดีที่เขาสา สาวเขาวงนั้นนา สาวเขาวงนั้นนา ว่างามล้ำดอกเลือนไทยแท้เด ชายเอ๋ยสาวผู้ไทยบัวขาวนั้น งามคือกันบ่อายว่า สาวคำม่วงคุณนา สาวคำม่วงคุณนา ว่าคือดาวดอกดังเดียวกันนา ชายเอ๋ยเว้ามาฮอดวันนี้ น้องพี่สิลาลง ขอลาไลคืนเมื่อ สู่เมืองกสินพุน ขอขอบคุณเด้อลุงป้า เอาอาพอแล บัดเถื่อเข้านาพุน บัดเถื่อเข้านาพุนคงสิได้ดอกพบกันเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
สวยงามมากค่ะนั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
นอกจากจะรำสวยแล้วรอยยิ้มก็ยังเป็น
ค่ะ ทุกคนมีรอยยิ้ม
ภาพที่ตราตรึงใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการ
ภายใต้เครื่องแต่งกายที่งดงาม
ครับฟ้อนภูไทยถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ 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 เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าทั้งสามท่านท่านปลัดวัดตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการค่ะกาฬสินธุ์ไม่สิ้นสีของดีหลายสาธยายไม่หมดปรากฏเห็นหลวงพ่อองค์ดำชุ่มฉ่ำเย็นเมืองฟ้าแดดก็โดดเด่นเป็นต้นมาอีกโปงลางสร้างสีดนตรีสวรรค์เล่นประชันขันแข่งแต่งคุณค่าเสียง